สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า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  โอ้ย อากาศร้อนครับ ทำบักหุ่งกินแซ่บๆแก้ร้อนกันครับพี่น้อง อืม ทางส่วนติดตามบักหุ่งครับผม มาจ้ามาจ้า นี่ บักพริกนี่ใส่แบบหลายๆเลยนี่ใส่ลงไป อืม ตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่ง บางคนเพิ่นก็ว่าตำบักหุ่งบ่เป็นว่าซั่นช่างชวนตำบักหุ่งให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ ใส่ลงไปบักพริกนี่นี่บักพริกนี่ใส่ลงไปครับใส่ลงไปนี่ พอแล้ว บักหุ่งใส่ลงไปจักหน่อยครับผม ผู้ใดมักเผ็ดน้อยก็ใส่บักพริกน้อยมักเผ็ดหลายก็ใส่บักพริกหลายเท่านั้นแหละครับผมอืม บ่ยากเลย เอา ใส่ผงนัวลงไปครับนี่ ใส่ได้หลายโลดถ้าอยากแซ่บนั่น อืม มันสิยากอืมน้ำปลาใส่ลงไปนี่อืม ปลาแดก แดกใส่ลงไปครับผม ใส่ลงไปจักทัพพีหนึ่งรวดอืม ใส่บักหุ่งลงไปนี่ ใส่ลงไปนี่ อ่าน มันก็แซ่บตัวตัว นี่ บักเขือเทศนี่เขาเอิ้นบักเขือเทศนี่ ใส่ลงไปนี่ใส่ลงไปนี่มักแซ่บมัก แซ่บหลายก็ใส่หลายตัวมันสิยากเด้อ นี่ ใส่ลงไปใส่ลงไป นี่บักนาว อืม นี่ใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่ลงไป ตัว อืมนี่ มักส้มก็ใส่ส้มมักบ่ส้มก็บ่ต้องใส่ตัว สิไปยากอีหยังสาตำบักหุ่งซื่อๆ ได้ล่ะ เบิดไป นี่ บักนาวก็ใส่บักกอกก็ใส่ตัว ส่วนทางซ้อนทางส่วนมักส้มอืม ส่วนสิใส่จัก โอ้ยหน่วยนี่มันคือเป็น อืมใส่ลงไปโลด นะ อืม นี่บักกอกใส่ลงไป อืมเอาละ บาดที่นี่เดี๋ยวยั่วยั่วยั่วบาดนี้ที่นี่ มาครับมาครับพี่น้องแล้วแล้วครับแล้วแล้ว โอ้ มาครับบัดนี้ ช่างชวนจะกินกับส้ม ส้มปลา ครับ มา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  กินกับข้าวปุ้นครับพี่น้อง นี่ ปุ้นข้าวปุ้น มาจ้ามาจ้ามาจ้า โอ้ย แดดฮ้อนแดดฮ้อนพี่น้อง อืม แซ่บคัก โอ้ย โอ้ย แซ่บคักจ้ะบัดนี้ เอ้ย สวงเลยพี่น้องสวงเลย นี่ ส้มปลาครับส้มปลานี่ โอ้ โอ้ แซ่บ อืม มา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 พี่น้อง โอ้ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง